ของหนูนมมีนะนมเย็นแกะเอาให้หมาแม่งโว้
อันนี้สมาชิกคือรวมกลุ่ม
ก็สายพี่เกินอ่ะ
เป็นนางงามอยู่บน
น้าสาย น้าสาย อันนี้เอาไว้แบ่งให้พ่อ แต่ถ้าให้หมดพ่อกินไม่หมดไงน้าแอร์แบ่งกินบ้างก็ได้
โอ้ อันนี้คืออลังการงานสร้างโคกนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ เดอะเฮด แฟมิลี่ นะคะ วันนี้ก็ กิจกรรมยามว่างนะคะ ก็พากันทำส้มตำนะคะ ก็มีแบบญาติพี่น้องนะคะ พากัน ทำกับข้าวกินตอนเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวเมนูมื้อนี้ค่ะ น่าจะเป็นส้มตำค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงกันนะคะ ว่าจะได้เยอะไหมเดี๋ยวตามมนต์ออนไลน์ไปด้วยกันเลยค่ะ
น้องตัวสูงมาเยอะทำไม โมส้มมากไปโทรทำไม
เฮ้ยนี่ ถือนะ
โอ้ยโมส้ม
พอทาพี่แก
ปอยังสามแกน
ปอกะกินนักละเออนี่เป็นมะม่วงยัง
อ๋อ
นี่แบบได้หรอ
ได้ปะโห
น้ำดอกไม้ไหมเนาะ
อ๋อเปิดเราไปกินซุปกันเนาะ
น้ำดอกไม้อ๋อน้องเอาไปนะ
บอแล้วบอ
มันเม็ดมันเยอะไม่ใช่เหรอ
พอแล้วบอพอยัง
พอแล้วตำอย่างเยอะ
ค่อยๆไปนั่งเล่นในพุ่นเย็น
แบ่งกินบ้างก็ได้แล้วก็แบ่งให้
ปลาระบบคง มาเตดแบบมีบ้านเราอะเขียมมานะ
แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ
เขียม
บะมีมะละกอ
เอาไปชื่อกันไหมเอาไปชื่อ
อยากกินมะละกอ
เออมะละกอบ่มีเลย
มันไม่ได้แวะกากันมาเอาของ ลุงแดงมาอยู่ ของคน
ป้าสู่เขาไปตีมะม่วงอะป้า
โอ้โหมีอยู่ลูก
ถ้าเราเขากินนะนะ
ลูกใหญ่มีลูกเดียว
เอายังมาเต้น
ถามพ่อกัน
สองลูกมันมีลูกน้อยลูกลูกใหญ่
ป้าเอาหมวก
เอากับเกนกินเกนน้อยกับปอกอะ
โอ้ เนี่ยเอ๊ะมึงมาตีเลย
เขาอยากกินมะละกอ
เห็น
มันมีมาเต้นอะ
อ๋อทำไม
เอาของไหนก็กระมังในพุทธ น้อยเจ้ามันอย่างแต่มันมันแก่นในนะ
อือมะละกอมันอันนี้มันเล็กเกินแค่ปอกเปลือกก็ไม่เหลือเนื้อแล้วกัน
นี่มะละกอ
นั่นก็ต้องเอา
มะละกออยู่ข้างไหนใหญ่อยู่
เมื่อจะแดงบื้อ
เปิดเอาไปกินซุป
เออจะแบบ ก้อนเป็นต้นอาหารใหญ่
อันนี้สูตรไข่สูตรพี่แอนนะ ใส่อย่างปลาลำเนี่ย
อู้ตามเรื่องก็บอก เสียใจ
ล้างแล้วไปผูก
ผู้ไหนผู้อยู่ เอ้ยผู้ไหวนู่นหมี่พวกเต็มบ้านเต็มเมือง
น้องนุ่นน้องนุ่นคนงามของเรา
ละอ่อนอย่าละอ่อนปิดละอ่อนปิดเทอมไม่ได้ออกไปไหน
อันนี้ใส่อย่างผสมด้วยกัน
เจ้าเดี๋ยวเนี่ยกระเทียมบะพริกใส่
เจ้า เจ้าไว้ปากันเนอะน้องเนาะ
อันนี้สูตรบ้านใต้นะบ้านนี้ตำโซตำมะม่วงสูตรบ้านเหนือ
เจ้าก็ฝากไปเถอะน้องเนอะไว้ที่ป้าอามฮะ เนี่ยถ้าตัวไปเจอป้าอามตกก็ฝากพี่แมวไว้ทำไม แดงเหรอ
ใช่
โคกใหญ่
ไป ที่ไหนพวกเปิดเรา
พอยังไง
ไปในโอ่งอ่ะเอาละไป
พอยังไง พอยัง
เฟิร์สนี่พอยังไปจะรับ
ก็หลายคน
เจอหมดอ่ะ
ใส่กินแกนนะพี่อ่ะ อ๋อ
ไอ้มะม่วงมันน่าอยู่หรอแบบนี้จ้ะ
ที่พอก่อนแต่ไปเที่ยงหมด
พอแล้วมั้งพี่แอนเผ็ดนะ
แค่โมมากินครับ
เอ้าไม่เอาที่ขูดอ่ะ
อันนี้สามอย่างเธอเนี่ย
ตำตึงวันอะมะม่วงนี่เซียน
พี่แอนจะสั่งอ่ะ
ก็จะพูดก็ได้หรอผสมไปกัน
เอาเดี๋ยวเช็คๆเนี่ยสาม อะไรเงี้ย
อันนี้ลูกทุ่งเว้ย
ได้ว่า
แม่พีทแม่พีทมันไปบอกก็รู้ว่า ที่เราจะไว้ หน้ารู้ ลาบ ใส่ลูกเปียก ก็รู้ได้
เออแต่เจ้าเปิ้นไปเออนะแอร์หมาออกมา
ไม่ต้อง
เอออันนี้ไม่ดี มันเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่ต้อง
ตามใจก็
รอพี่แอนสับตึ๊ก
คันมันเขาชับแม่มันลูกโคกเดี๋ยวก็ตำไปด้วยกันเนี่ย
ฟานฟานเนาะเคยหันนั่นเนาะตำหลวงพระบางเลยเนาะ
อืมแต่ตำหลวงพระบางใส่ กับปี
ก็อี
อีกหกวัน
ที่พูด
ห้า
นอน
อีกอาทิตย์เดียว
ตั้งแต่วาแล้ว
ทำไม
ไอ้โดมไปน้อยดีมันจะหาออกของมาแล้ว
ไม่อ่านพริกเลยลืม
ค่ะตอนนี้นะคะก็เตรียมวัตถุดิบนะคะมะม่วงนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะที่เราจะทำส้มตำมะม่วงกันด้านหลังก็คุยกันเจียวจ้าวนะคะแล้วก็เตรียมวัตถุดิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำส้มตำกันตำมะม่วงนะคะแบบฉบับลูกทุ่งนะคะแบบบ้านๆของเราเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
แล้วกดส้มกันนะ
บอกเปรี้ยว
มันจะส้ม
มัน บอกแล้วถ้ามันแบบส้มมันไปลำได้มันต้องส้มๆกะ
ก็ไอ้นั่นน่ะ มะม่วงไอ้ปวดหัวแล้วส้ม
ไม่ได้
กระเด็นใส่หน้า <laughs> อันนี้กระเด็นใส่หน้า
แล้วปนกันเนี่ย
เออปน
ถ้าสมมติว่าเขาตามนี่เหมาะเลยส้มๆอยากกินก็เข้าก็ห่อ
เอามาใส่บัลลอดอะไรเนาะหน่วยแดงๆนี่เนาะบัลลอดนะ
ตลอด
เออมาโซะ
มันหมี
หายาก
โอ้เจียงไฮ้โคตรมากอ่ะมาโซะใส่อันน่ะส้มอ่ะ
มันหมีแล้วบ้านเขา
โซะใส่น้ำปลา
หายาก
กลับมาขาย
แค่นี้บะม่วงนะขนาดเนาะ
แล้วไปจับ
เลยสามแกนแบบนี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับ มันเบียดเกินมันจะแย่งกันเปล่าจ้างมาอย่างเปล่า
นี่ไงมันแบบต้องภูเขาเนี่ยอร่อยอร่อย
ก็มีคนมามีคนมาอวดเศษกูเนี่ย โอ้ถูกอ่ะถูกเตอะอ่ะ
ไปเอาแค่เราทาน
โอ้โห
บางคนต้องเอาเข้าอีกเขาใส่หายแล้วป้าจิ้ม
อ่าฮะ
น้อยพอเลอะน้องหน้าเอา
ปลาไหลยังไม่ทันได้ชิมมาใส่ปลาร้าอยู่นั่นน่ะ
เออ หนุนจิ้มพอเหรอ
ย้อนนี่ไหน
อืม จำ อ๋อเดี๋ยวเอาปากเอานั่นเอามาตัก
ที่หลังโทยอ่ะ
อือหือ
ขอพ่อ
อันนี้ผู้
หันหัวแม่ตีนกูแหม
อันนี้ ผู้มันจัน
ไปไม่กัด
ผู้เป็นผู้บัญชาการหันหัวแม่ตีนนะครับ
เออ
กับเจ๊เพชรเจ๊เชี่ยงลุงเนี่ย บังเอิญเนี่ย
อย่างนั้นเหลือเขา
ตามส้มนะมา
อืม
ใจมึง
อ๋อ
อันมันไปลำ
เอาคือคนแกนแล้วก็มาถามบอกว่าบ่าวม่วงอ่ะบ่เข้าใจ
มันมากเค็ม
อันนี้ลูกสาวไง
มันเค็มมากกับน้ำน้ำสายมันเค็มเกินอ่ะ
ขนาดเกิน
นะพวกนี้มันเข้มข้นอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทาย
อ๋อสีสันแบบ
โอ้โห ดำแล้วหูก็อีดำไม่สีไม่สีอ่ะ
อืม
สีนะ
พริกส้มจัด
เนี่ยโควิดดี
ไรว่า
เอาเอาไปกิน
ขอหน้า
อยู่กับแม่มันยังอึ่งนี่
เออหน้ามันบอกว่า
เออกายกายกายเอากินข้าวไป
ก็ก็เงินก็มากินกับเขาแหละ
นี่แหละมันจะลำอ่ะ
กัดต้มน้ำหมดเกินอ่ะ
อืม
มันก็ลุกปุ๊บปุ๊บ
สุดยอด
เนี่ยกันนะ
เค็มอืมดำเลยเค็มไปแล้ว
ก็เอาหมู
ตอนนี้ก็ใส่หวานแล้วนะ
คนแห้งเหรอส้มพอละแม่พอละแม่
วันนี้มาลูกมาคนมาน่ะมาคนสายเจ้ามาห้องนะสายเจ้า
เออมากินกันต่างมะม่วงนะมะม่วงขนาดนั้น
ค่ะคลิปนี้ก็จบไปกับบรรยากาศการกินส้มตำนะคะที่บ้านนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนกัน ก็จะพากันทำกับข้าว แล้วก็กินกันเป็นในครอบครัวนะคะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ คลิปหน้านะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะแล้วหรือว่าจะทำกับข้าวอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามน้องมนต์ออนไลน์สายกินเที่ยวนะคะ
ชมพูเออมากินกันต่างมะม่วงนะมะม่วงขนาดนั้นลำ
เอาผักแข
ลำขนาดนั้น
บ้านเขาเอาผักแข อันนั้น
ล้ำแล้วหรอ
คนไทยเดี๋ยวห้องไป
คูคนนึงใบชะพูบ้านของอย่างปลาแคอ่ะ
ใบชะพู
อ๋อ
ปลาแกน่ะ